iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลอง ต่อจากที่เราดูบอร์ดแล้วนะครับ เราก็มาลองนะครับ ตัวนี้พอดีช่วงต้นก็มีตู้นะครับ ซึ่งตู้นี้มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับตัว ที บี เท่าไหร่นะครับเพราะตัวนี้มันเป็นตู้อัน sub คู่ใหญ่หน่อยนะครับ แต่ก็เราเราน่าจะพอฟังเสียงได้นะครับนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเดี๋ยวผมลองยังไงเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน เดี๋ยวลองตัว ตัว ที บี สองสอง ธรรมดาแบบไม่ย้าย volume นะครับ ตัวนี้ผมใช้ไฟที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองแค่นี้ดูก่อนนะครับ เบาๆก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้เปิดดังมากนะ เพราะเดี๋ยวข้างบ้านจะด่านะครับ นะครับ สามารถจะปิดแบบคือเบาเสียงกลางได้ด้วย ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือ คือบางคนแบบชอบกลางมาก กลางเด่นกลางไม่มากอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดีนะครับ นะครับ นะครับ สามารถปิดเสียงกลางได้เลย ปิดได้เลยเนี่ยนะครับ แล้วก็นี้ก็ sub อ๋อ นี่ frequency นะครับ frequency อันนี้ เบสอ๋อเบสอ๋อเขาเขียนว่า bass volume นะครับโอเค
ส่วนผมน่ะชอบคุณนะ
เขามีตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเขามีแบบ เขามีปรับ vol นี่ด้วยนะครับ คือสามารถแบบเนี่ยครับ volume tier นะครับ คือสามารถแบบปิดเสียงกลางได้เลยอ่ะ คือสำหรับคนแบบชอบกลางเด่น ชอบกลางน้อย ชอบฟังเบส ชอบกลางมากกว่าเบสอะไรเงี้ยคือเนี้ยเหมาะเหมาะเหมาะ แล้วซับวูเฟอร์ก็ก็เบาได้เหมือนกันเนี่ยครับสอง volume เนี้ย เออดีครับดีครับ แล้วถ้าบางคนแบบเออผมไม่ชอบฟังเพลง ผมไม่ชอบฟังแบบตึ๊บๆมากเกินอะไรเงี้ยผมชอบฟังแบบใสๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเน้นเน้นไปที่ tier นะครับ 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 แต่ถ้าสมมติผมชอบแบบตึ๊บๆแต่ tier ผมก็นิดนึงอะไรผมก็เปิดเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออดีครับ ก็ดีครับดีครับดีครับ ดี โอเคนะถือว่าดีเลยครับ เสียงดีนะครับ ผมจะไม่ ผมจะไม่เอาไปเปรียบเทียบกับตัวไหนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าบางทีคนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไปขัดแย้งกันนะครับ แต่ผมบอกว่าเสียงรู้สึกว่าเสียงดีเลย แต่ผมผมแต่ผมกลับรู้สึกว่าเสียงเสียงอะดีครับ เสียงดีเสียงใสเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถปรับแยกได้ แต่ผมรู้สึกว่าเบส เบสนี่จะเหมือนแนวแบบ เหมือนแนวเอ่อ สามห้าศูนย์ เอช ป่ะครับ ประมาณนี้เหมือน เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ คือเขาจะไม่ได้ปล่อยแบบ คือเขาจะไม่ได้ปล่อยเบสออกมาสุดๆนะครับ เหมือนเขามีแบบมี limit ไว้อยู่นะครับ ผมว่านะผมคือคือนี่นี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าผมผมตั้งสุดแล้วมันก็ยังแบบ คือเบสก็ยังมามามาดีครับ แต่ว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ คือไม่เหมือนตัว ที บี สองหนึ่ง นั่นคือจะปล่อยแบบ คืออัดเต็มที่เลยแบบจนแตกผ้าจนลำโพงสั่นไปเลยอะไรนะครับ แต่นี่คือเขาก็เหมือนเขาคุมไว้แล้วนะ ผมก็ว่าดีนะครับ ก็คือเหมือนเขาเหมือนเขามีแบบมีการมีการแบบ max มาให้แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดีครับนี่ดีครับนี่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายเบสสายแบบคนชอบเบสหนักนี่อาจจะมองว่าเอ้ยเบสเบาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่า โอเคนะครับนะครับ เพราะจะทำให้เวลาเราไปประกอบเนี่ย เนี่ยผมลองเปิดแบบ frequency สุดเลยนะ นะครับ frequency สุดเลยนะ คือมันก็ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้มีอาการแบบแตกผ้าไม่มีการแบบสั่นเหมือนตัว ที บี สองหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ที บี สองหนึ่ง เนี่ยเขาจะปล่อยแบบปล่อยมากกว่าครับ ให้มันแบบดันไปสุดกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ นี่คือความแตกต่างนิดนึง แต่ผมก็ว่าดีนะครับ เสียงดี เสียงเบสก็ดีนะครับ นะครับ ต่อมาเราก็มาลองตัวตัวนี้กันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี่ผมถอดนี้ก่อนนะครับ เนี่ยมันก็จะมีเสียงนี่แหละ ผมว่านะ เพราะว่าเขาไม่มีสวิตช์นะครับ คือไม่ได้มีแบบเป็นสวิตช์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีแบบเวลาเราเปิดปุ๊บมันจะมีผมมันจะต้องมีตับตับแน่นอนเลย ต้องมีคนรำคาญแน่นอนเลย ไม่มีนะครับ ตอนเปิดไม่มีนะครับ เนี่ยแต่ตอนถอดมีนะครับ มันก็จะมีเสียงตับ ทั้งนี้ผมเบาสวิตช์สุดแล้วนะ นี่อาจจะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งก็ได้นะครับ เวลาเสียบไม่มีนะครับ เพราะว่าหลักการเดียวกันนะครับว่าเราถ้าเราเปิดสวิตช์ main switch นะครับ มันจะต้องเวลาเราปิดมันจะต้องมีเสียงแน่นอนเลย เนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่แน่นะ อาจจะบางคนอาจจะมีบางคนไม่ชอบนะครับ ผมว่านะ นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูตัวแบบย้ายนะครับ แบบย้าย แบบย้ายผมว่ารู้สึกว่ามีเสียงฮัมนิดๆนะครับ แต่เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมรู้สึกว่ามีเสียงแบบ มีเสียงฮัมหน่อยๆ เพราะอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าย้าย volume มันก็เป็นธรรมดาครับ แต่ถ้าเราถ้าเราเอาเอาไปประกอบ ประกอบแล้วเราต่อกาว ต่อประกอบในแผ่นเพจแล้วเราต่อกาวดีๆเสียงก็อาจจะไม่มีเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นปกตินะครับ ของการย้าย volume นะครับ เพราะว่ามันออกมาอยู่นอกตัวมันนะครับ โอเค แล้วก็ลองเสียงนะครับ ลองเสียง เดี๋ยวผม connect Bluetooth ก่อน นะครับ มีเสียงตื้อมานิดนึงนะครับ แต่ผมว่าเป็นปกตินะ ของของการย้าย volume เนาะ เพราะว่า เออเขา โอเคครับ คือคือเสียงพอๆกันแหละครับ ทั้งสองตัวเสียงอันเดียวกันแหละนะครับ นะครับ แต่นี้ก็จะมีแต่คือมันจะติดตรงที่มันมีมีน้อยนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต่อสายกงสายกาว มันก็มันก็จะสลายหายไปเองนะครับนะครับ โอเค แต่มาลองนี่ไฮไลท์ไฮไลท์นะครับ ผมต้องทำยังไงไฮไลท์ ผมต้องปิดบลูทูธ โอเคครับผม ต่อไปเรามาลองเอ่อ ที่ผมรอคอยมานานนะครับ สิ่งนี้ที่รอคอยนะครับ โหมด TWS นะครับ ก็คือการแบบคือลำโพงสองตู้นะครับ เอามาเชื่อมต่อกันนะครับ โดยใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ แยกเป็นซ้ายขวานะครับ นะครับ คิดว่าน่าจะน่าจะทำแบบนั้นนะครับ คิดว่าเขาน่าจะทำแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็คือเปิดแอมป์ทั้งคู่นะครับนะครับ ผมไปส่องมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้กดอันนี้สามที กด volume นะครับ กด main volume นะครับ มันจะกดได้นะครับ คลิกนะครับ หนึ่ง สอง สาม มันจะขึ้นไฟสีแดงกระพริบนี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ไฟกระพริบปิ๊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 บเพื่อรอนะครับ รอ อ้าวไปเรียกจับกันเฉยเลย รู้จักกันซะด้วยนะครับ ผมกดตัวเดียวนะครับ ตัวนู้นไปขึ้นละ เอ่อ ถ้างั้นเดี๋ยวเรา ถ้าอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ขึ้นค้าง นี่ขึ้นค้างละ ตัวนี้ขึ้นอีกตัวนึงขึ้นกระพริบนะครับ ขึ้นกระพริบเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนรอการเชื่อมบลูทูธนะครับ เดี๋ยวเราลองเชื่อมดูนะครับ เราใช้ iPad นี่แหละ จะใช้นั้นดี ใช้ MacBook ก็ได้นะครับ จะได้ไหม เดี๋ยวผมลองกับ MacBook นะครับ MacBook Search ผมคิดว่าน่าจะต้องเจอ Search Search เจออันเดียว เพราะว่าอีอันนี้ไปจับอันนี้ไปแล้วนะครับ อีนี้ไปเกาะอันนี้ แล้วอีนี้เป็นน่าจะเป็นตัว main นะครับ ครับ แล้วผมก็ connect เจอตัวเดียวจริงด้วยนะครับ แล้ว connect เลยนะครับ connect ปุ๊บ โอ้บอกไปต้องรีบเบาเลยนะครับ ดังจริง เออจริงครับ ใช้ได้ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ไงนะครับ ผมลอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้
Jack it up.
เฮ้ยโอ้มันแบบว่าบะลึ่มบะฮึ่มมากเลยครับผมบะลึ่มบะฮึ่มมากแบบบึ้ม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 มาเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันแยกซ้ายขวาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ซาวนะครับคลิกที่ซาวนะครับ แล้วผมก็ลองเปิด ซ้ายเออผมผมวางผมวางเครื่องสลับกันนะครับนี่ซ้ายข้างนี้ นี่ซ้ายนะครับ ขวา เฮ้ยแยกนะครับแยกซ้ายขวานะครับ แยกซ้ายขวาเป็นแบบ แยกซ้ายขวาเป็นแบบเหมือน surround นะครับซ้ายขวานะครับนะครับคือตัวนี้ตัวขวาตัวนี้ตัวซ้ายนะแต่เมื่อกี้ผมวางผมเอาลำโพงวางสลับกันนะครับ ที่ผมจะต้องต้องเชื่อมเชื่อมเชื่อมให้มันเชื่อมตัวนี้เป็น main ใช่ใช่ต้องเปิดตัวนี้ต้องให้มันเชื่อมตัวนี้มาเชื่อมตัวนี้นะครับมันถึงจะเป็น เหมือนเอาตัว ตัว main นะครับตัวที่ที่ตั้งค่าไว้ก่อนนะครับเป็นตัวหลักนะครับ งั้นเราผมปิดใหม่ แต่ไม่ต้องละได้ละรู้ละเรารู้แล้วมันใช้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมลอง center ไปเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเอ่อ ZK TB สองสอง นะครับ TWS นะครับเออใช้ได้จริงนะครับดีด้วยแยก surround ซ้ายขวานะครับโอ้โห อย่างนี้เราก็ต้องเปลืองตังค์กันอีกแล้วสิเพื่อนๆก็ต้องแบบต้องประกอบลำโพงเพิ่มอีกแล้วสิ โอ้ย ผมผมละเครียดแทนเพื่อนจริงๆ <laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่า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 จะมีประโยชน์นะครับผมอาจจะพูดมั่วๆไปหน่อยเพราะว่าตัวนี้คือผมผมยังไม่ได้ลองเลยนะคือผมผมเป็นเจ้านิสัยผมอารมณ์จะประมาณนี้ครับคือแบบเอ่อ คือคือทำสดเลยนะครับไม่มีการมา test ก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิปให้ที่หลังนะครับเราทำเลยนะครับสดๆแบบร้อนๆเลยนะครับมันจะได้แบบเหมือนผิดผิดถูกถูกไปมันก็เหมือนมีมีรสชาติดีนะครับเหมือนมีรสชาติชีวิตนะครับโอเคนะครับสรุปคือ คือดีครับบอร์ดนี้ดีนะครับดีมากเลยนะครับดีเลยนะครับผมคิดว่าเอ่อแต่ว่าส่วนตัวผมผมยังว่า ที บี สองหนึ่ง พลังเยอะกว่านะ พลังเบสเพราะว่าจริงๆมันวัตต์เท่ากันนะครับแต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าเขาน่าจะอารมณ์เหมือนพวก เอ เอส สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามห้าศูนย์ เอช นะครับก็คือเขามีแบบเหมือนเขาแบบเหมือนเขาตั้งตั้ง limit เสียงไว้อะไรเงี้ยให้ซับวูเฟอร์แบบ คือได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยตั้งความถี่ให้ได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตัว ที บี สองหนึ่ง นี่เนี่ยมันสามารถแบบคือเร่งให้มันสุดให้มันให้มันเกินกำลังวัตต์อะไรเงี้ยครับให้มันสุดกว่าอะไรเงี้ยครับก็ก็จะทำให้เกิดอาการแบบถ้าเร่งมากถ้าปรับไม่เป็นมันจะเสียงมันจะพร่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงเบสมันจะพร่าๆแตกๆนะครับแต่ตัวนี้คือเหมือนเขาเขาเขา maximum ไว้แล้วนะครับคือให้ให้สุดได้แค่นี้เพราะว่าเขาเอ่อคิดว่าเนี่ยในในย่านเนี้ยความถี่ประมาณนี้คือเหมาะที่จะไปใช้งานแล้วอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราเร่งเราเร่งเราเร่ง frequency ให้มันสูงมากอย่างเงี้ยบางทีแบบเอ่อรูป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  sine wave มันคือคือความถี่มันจะเพี้ยนนะครับก็เสียงที่ออกมามันจะแตกๆพร่าๆนะครับผมเดาเอานะคือผมก็ใช้ความรู้ <laughs> ที่ผมไปศึกษามาจาก YouTube นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแต่ผมว่ามีประโยชน์นะสำหรับผมผมก็ชอบนะครับเพราะอะไรที่ใหม่ๆมาเราก็แต่คือถามว่าใหม่ไหมก็ไม่ได้ใหม่เพราะว่ามี มีมีพี่ๆท่านอื่นเขาก็รีวิวไว้หมดแล้ว แต่ผมก็เอามาลองแบบละเอียดมาลองเล่นเองแล้วก็ถ่ายมาแบ่งปันแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ดี บอกเลยว่าดี ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เจ๋ง center ซ้าย ขวา ตัวนี้ ตัวนี้ พร้อมกัน สุดๆครับ สุดๆครับ โอเคครับ สุดๆผ่านครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับ รับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ